สวัสดีครับ Nano oK นะจ๊ะมาเดี๋ยววันนี้นะครับ ไปดูรถกันนะครับ เริ่มเริ่มออกดูรถกันแล้วนะครับ เริ่ม หลังปีใหม่มาผมขับรถได้ก็เริ่มออกดูรถกันแล้วนะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวจะไปดูนะครับ ที่กรุงเทพนะครับ มีรถให้ดูสองคันนะครับ ก็จะเป็นรถตู้คันหนึ่งนะครับรถตู้คันหนึ่งแล้วก็ อ่ารถปิกอัพคันหนึ่งแต่รถปิกอัพยังไม่รู้รถอะไรนะครับไอ้รถตู้เนี่ยนะครับ ช่วงนี้เขาหันกลับมาเล่นกันนะครับ เริ่มมีราคานะครับ เริ่มมีคนหากัน แล้วตัวนี้เป็นหลังคาเตี้ยด้วยนะครับ เป็น Toyota Commuter นะครับ แล้วก็ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ดี โฟร์ ดี นะครับ ก็เป็นตัวที่เขาเล่นหากันนะครับ หลังคาเตี้ยนะครับ ปีศูนย์ห้าเนาะราคามันพอฟังได้นะครับ เห็นเขาแจ้งมาว่ารถค่อนข้างสวยนะ ราคาพอฟังได้เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แล้วก็ ปิกอัพเป็นรถอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ซื้อได้แต่ซื้อหมดนะครับ ก็คือว่าอันไหนซื้อได้เราก็ซื้อแหละนะครับ อันนี้เพื่อนบอกมานะครับ ว่าเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานเลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานเลยนะครับ รถอยู่กรุงเทพนะครับแถวพระประแดงนะครับ แล้วก็ยังไงนะครับ ก็ตามกันไปดูอะเริ่มทำงานกันแล้วนะ นี่ปีใหม่แล้วนะครับ ผมก็ขาเขอหายเจ็บแล้วนะ เริ่มลุยทำงานกันแล้วนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเจอหน้างานเลย ตอนนี้พวกเราไปถึงพระประแดงแล้วนะครับ ที่จะไปดูรถตู้กันเนาะ ก็นะอีกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้างานกันเลย ไปดูรถจริงๆกันนะครับ ครับขวามือนะครับ ที่มีรถเชฟจอดอยู่นะครับ บ้านนี้นะครับ ดูที่มีรถอะไรให้ดูนะ จะสวยแค่ไหน เอาแล้วครับถึงแล้วนะครับ นู่นรถเต็มบ้านเลยนะครับรถเต็มบ้านเลย น่าจะเป็นไอ้โม่งคันขาวนี่นะครับ ซ้ายมือนี่นะครับไอ้โม่งนี่ ในคันนี้นะครับ น่าจะเป็นในคันนี้ นะ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ใช่หรือเปล่า นี่นะครับปีศูนย์ห้านะครับเป็นตัวเตี้ยนะครับก็ สวยนะครับ สวยเลยนะครับมีของแต่งมั่งเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับตัวนี้ไม่ได้เครื่องเบนซินนะครับ สีสันโดยรวมถือว่าดีเลยนะครับในเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับ โอ้สีสวยเลย นะครับ เดี๋ยวให้ดูสีรอบคันก่อนนะครับ อุ้ยรถก็ทรงสวยเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างครับ นี่กุญแจมาแล้วนะครับ อ่าภายในถือว่าดีนะครับถือว่าสวย นะ เออเบาะเบอร์ไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันดีกว่านะครับคอนโซลคอนโซลหน้าสวยนะครับ ก็ถ้าใครหาอยู่นะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจะซื้อได้ไม่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูไอ้นี่หน่อยดู อ่าไม ไมสองแสนสามนะครับ ไมสองแสนสามก็ยังถือว่าโอเคนะนี่วิทยุวิจอยดงกันดอย นะครับแผงกงแผงเกียร์ถือว่าสวยนะ แผงลำโพงหลังคาถือว่าสวยนะครับเดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน แผงประตูนี้ถือว่าสวยเลยนะครับรถเดิมๆเลยนะ เนี่ยสติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่เลย นะครับ ภายในนี่ถือว่าสวยเลยนะคอนโซลหน้าสวยเลยนะครับแผงประตูนี่สวยเลยนะครับเดิมเลย นะ เดิมๆเลยนะครับเบาะไม่ขาดนะครับเบาะไม่ขาดนะฮะ ใครหาอยู่กำตังรอได้นะครับ เบาะหลังถือว่าสวยนะ เนี่ยข้างหลังเนี่ยถือว่าสวยนะครับแผงหลังคงหลังคา แต่ว่าเจ้าของบอกว่าเบาะมีครบนะครับเบาะพวกนี้มีให้ครบนะครับ เดี๋ยวต้องดูราคากันแล้วว่าได้ยังไงนะครับพื้นพื้นนี่สวยรถไม่ผุนะครับรถทรงดีเลยนะครับ อ่า แอร์เออพวกนี้มีครบนะใช้ได้หมดนะครับเห็นเจ้าของบอกงั้นนะ อ่าล้อแม็กเป็นล้อแม็กแท้ด้วยนี่ ล้อแม็กชุดนี้ก็น่าจะเกือบเกือบหมื่นอยู่นะยางใหม่ด้วยนะครับ ช่วงนี้เขาหากันอยู่นะผมก็ไม่รู้ว่าเขาเขาเล่นหากันอยู่เท่าไหร่คร่าวๆเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับเพราะเจ้าของเขาเนี่ยอ่าได้เอาผาดมาใหม่นะครับตัวนี้ก็น่าจะขายออกนะครับก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับภาษีไม่ขาดนะครับภาษีหกเจ็ด นะครับภาษีหกเจ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นปิกอัพอีกคันหนึ่งนะครับแต่เป็น Toyota Tiger นะครับที่เขาบอกเนาะ แต่ว่า คันนี้เขายังไม่ไม่แน่ใจว่าเขาจะขายหรือเปล่านะครับ แต่ผมมองว่าคันนี้ก็โอเคนะครับ จะเป็นที่เก็บของอยู่แล้วแต่รถยังโอเคอยู่นะ รถจอดไว้เฉยๆนะครับไม่ได้ใช้นะครับ ก็ไว้อย่างนี้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าราคาจะคุยกันได้ไหมนะครับรวมๆถือว่าดีนะครับ อ่าตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับเครื่อง สามพัน นะครับก็เครื่อง ห้า แอล นะครับภาษีไม่ขาดเนาะหกหกรุ่นนะครับแสดงว่ารถก็เพิ่งมาจอดนะครับ รถเพิ่งมาจอดนะครับเดี๋ยวก็ลองดูราคากันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ สีสันพอได้นะครับไม่ถึงกับสวยมากแต่ก็ถ้าไปล้างๆผมว่าได้อยู่นะ เออถ้าไปล้างๆก่อนยังได้อยู่นะครับ หลังคงหลังคาก็ยังถือว่าเดิมอยู่เนาะ ไอ้นี่ไทเกอร์นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวราคาเราไปคุยกันนะครับได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้นะครับ เดี๋ยวดูเครื่องให้ครับ ห้องเครื่องนี่ถือว่าสวยนะครับถือว่าเดิมเลยนะคันนุ่งคันหน้าเดิมนะ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ นี่เลขคมชัดเลยเลย เลขคันหน้าเขาเนี่ย รถไม่มีโดนหนักนะครับคันนี้ แต่ตามสภาพเนาะเขาขายตามสภาพนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับแผ่นพงแผ่นเพจอยู่ครบ เพจไม่มีกระเด็นนะครับรถคันนี้ คอจิ้งหรีดสวย รถไม่โดนเลย นะครับ พวงมาลัย power นะครับ เครื่องนี้จะเป็น สาม แอล หรือ ห้า แอล เนี่ย ห้า แอล เพราะเป็นเครื่อง สามพัน นะครับก็เป็นเครื่อง ห้า แอล เครื่องแห้งๆดีเนี่ยแหละ นะครับ ตัวนี้มีแบกมี เอ บี เอส ด้วยนะครับ เครื่องดีก็ ซี ดี เนาะ คันนี้ผมว่าใครเข้าไร่เข้าสวนเนี่ยน่าจับตาเลยนะฝากระโปรงเดิมเลยนะ อ่ะนี่ เออ นะ อ่ะเดี๋ยวจะไปคุยกับเจ้าของก่อนนะครับคุยกับทางหลานเขานะครับว่า ราคาเป็นไงนะครับตัวไทเกอร์นี่นะครับกับรถตู้นะครับเผื่อจะได้คันไหนสักคันนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับภายนงภายในเป็นไงเดี๋ยวดูก่อน ภายในยังถือว่าดีนะครับคนทรงคอนโซลหน้าถือว่าสวย อ๋อนี่ครับแผงประตูที่เขาบอกว่าเขาแกะไปทำกระจกไฟฟ้านะครับคือไปซ่อมกระจกไฟฟ้านะครับแผงประตูยังดีอยู่นะครับเนี่ย นะครับก็ฝั่งนู้นก็ยังดีอยู่แหละนะ นี่นี่แผงประตูเขาอยู่นี่นะครับคือเขาบอกว่าเอาไปซ่อมกระจกไฟฟ้านะครับรวมๆถือว่าดีนะครับคันนี้นะครับแผงหลังคงหลังคาสวยนะครับรถไม่มีโดนหนักนะ มองง่ายนะรถคันนี้ ซุ้มเสริมเนี่ยโตโยต้าจะมองยากหน่อยนะครับคุยกันอย่างนี้โตโยต้าเนี่ยถ้าเป็นไทเกอร์เนี่ยซุ้มมันจะมนนะครับซุ้มมันจะมนเราต้องมอง curve มันเอานะครับพวกนี้ดู curve มันเอาถ้ามันมีบีดมีบูดเบี้ยวหรืออะไรเนี่ยแสดงว่ารถมันเคยมีเบียดบนมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเบียดสูงมาหรือคว่ำมานะครับแต่คันนี้มองง่ายนะครับ เดิมเดิม เดิมๆเลยนะครับ สันประตูประตูนะครับ นี่ เดิมแน่นอนประตูเนี่ยเดิมแน่นอน ยางพอได้นะแต่ไม่ถึงกับสวยนะครับยางต้องไปเปลี่ยนเอาเนาะ แหมหม้อน้ำก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะเนี่ยคันนี้ นี่แผงประตูนี่ค่อนข้างสวยเลยนะนี่ รอนเลินซอกเซิร์กเดิมนะรถคันนี้มองง่ายนะครับ curve มันมันบอกเลยเนี่ย รถพวกนี้ถ้าเผื่อไทเกอร์เนี่ยมันดูยากจริงแต่ว่าถ้าถ้ามันธรรมชาติของมันแล้วเนี่ยแนวพวกนี้จะคมเปี้ยเลยนะครับมันจะเป็นสันไปเลยแบบตรงตลอดนะครับ ถ้าถ้า ถ้ามันมีโดนมาเนี่ยมันจะบูดเบี้ยวแล้วก็มีการปูดมีสีแตกนะครับ เนี่ยพวกนี้เดิมๆมองสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับตอนนี้ผมมาถึงพระประแดงเนี่ยมันก็มืดแล้วนะครับแต่เบาะเบอร์ยังถือว่าดีนะครับไม่ขาดมีนิดนึง แต่ว่าไม่ขาดเลยไม่ได้มีนิดนึงนะครับ แต่แผงหน้าป่งหน้าปัดถือว่าสวยนะครับไม่แตกไม่บวม นะครับทุกอย่างว่ากันตามสภาพเนาะ นี่ก็แผงแอร์เขามีวิทยุวิทยุครบแหละนะครับแต่เป็นเกียร์ออโต้นะรถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ออโต้แท้โรงงานนะ ตัวนี้เป็นออโต้แท้โรงงานนะครับไม่ได้เอามาวางใหม่นะครับเป็นเครื่อง ห้า แอล ออโต้แท้โรงงานนะครับจะหายากหน่อยนะตัวนี้หายากเลยนะครับก็ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบแบบว่า เป็นรถออโต้แท้นะครับของ Toyota แบบรถปิกอัพปิกอัพแบบเนี้ยนะครับถ้าชอบนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าเจ้าของเขาหรือว่าหลานเขาเนี่ยจะจะเปิดราคามายังไงนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับกับไทเกอร์คันนี้นะครับผมมาเนี่ยมันก็มืดแล้วแสงเริ่มจะจะไอ้นี่แล้วจะถ่ายจะมองไม่เห็นกันแล้วนะครับแต่รวมๆผมมองแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับถือว่าค่อนข้างโอเค แต่ที่ผมชอบชอบมากเลยนะคือห้องเครื่องรถคันนี้นะครับมันมองง่ายนะครับคือห้องเครื่องแห้งๆเดิมๆเลยนะครับรถไม่มีโดนหนักเลยนะครับก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบแนวๆนี้เดี๋ยวดูว่า นะ จะคันไหนจะพอแบ่งเข้าไปได้บ้างนะครับก็เดี๋ยวลองคุยกับหลานเขาดูนะครับที่ว่า เพื่อนผมนี่แหละที่เรียกมาให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับคันไหนนะครับดูดิมาลุ้นกันนะครับได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK นะครับแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันเอาไว้ด้วยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับจะซื้อรถได้หรือว่ามีรถ อ่ายังไงก็เข้ามาชงกันขายกันเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเริ่มเริ่มต้นปีใหม่หรือว่าจะปีเก่าปีใหม่ยังไงเราก็ต้องมาหากินกันเหมือนเดิมนะครับมีรถให้ดูก็ดูนะครับมีรถให้ทำก็ทำกันไปนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้กับ Nano OK นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ